เอาเลย
ชกกระดองเอื้อยนั่น
คันบ่เอาบ่ได้บ่ คันบ่เอาดิ
จักจะว่าเขาบอก เขาจะเอาต่อแบบนั้นได้นะถ้าเอาเอื้อแล้วเอาน้องเอาน้อง
แน่พังเอา
ได้
เพราะที่ให้
ฮีดเขาในนั้นเนาะ
พาไป
มันเฮาไปเขาบ่เอาได้เนาะเอาเอื้อจะเอาน้องเนาะ
เอาบ่ได้เลยแต่ไปบายชื่อยังกินควายเจ้าเราได้
โอ้ยหัวงมๆแล้วเจ้าบ้านเฮาน่ะ
นั่นแหละ จังหวะนั้น
คันไปบายน้องสาวนี่
ตามดอก
มึงเอ้ย
มือฮือ มืออื่นนี่บ่ไปมือนี่มือฮือน่ะพาคอยเปิดรถไปพบกันอยู่พุ่น
ตูจานที่จะไปไว้แท้ตูจาน
คู่จัก
ใจเย็นๆก่อนนะตูจาน
ตกลงกัน
คอยบ่จะให้ความเดิน
ให้ว่าเพิ่นก่อน
มันอันนั้นเด้ตูจานเลย
ว่าคนก่อน
ไกลเกลี่ยกันกับแม่ป้าแม่หยังคักแน่ก่อนเรายังมีแนวที่เว้า
เรื่องไม่ป้าเนี่ยมันแล้วเลยแหละคือพระเจ้าอย่างนี้นะ
แล้วคอยคุยกันได้ใจเย็นๆเด้อ คอยเว่าคอยจากัน
ไปเนาะเราเปิดท่าลงไปเว้ากัน
เดี๋ยวคอยคุยไกลเกลี่ยกันเรียบร้อยจังไปเอาไหม
ไปแล้วเราก็ว่าไปแล้วเราว่าบ่ไปบ่มาแล้วก็ยา ต่างคนละต่างไปต่างคนละต่างเหตุละยาเราจะได้เมียเราก็เอาเราเว้ามาเลยเด้ แต่ก่อนนั้นเนาะกับข่อยผู้เดียว บ้านนี้หมู่เจ้าก็อย่างนี้น้ำข่อยมันก็ออกเบิดฮอดใจฮอดใจกันอย่างนี้เบิดถ้าบ่คักเลยก็เปิดของเจ้านี่พังรถก็ได้ ของเจ้าก็ได้อันนี้ครับนี่ สิมีปัญหาหยัง ของเราเว้ามาแหละว่าสิปีนหยังได้ข่อยบ่ให้ปีนนะคันว่าบ่มักบ่เอาแล้วก็บ่เอาคันเราว่าเว้ามานี่เราก็โทรมาโลดหมู่เจ้าเมื่อนี่เราอยากเว้าความหยังก็มาเว้าโลดข่อยบ่ว่าดอกนั่นนี่ คันสิมีว่าแนวเว้ากับข่อย ไปแนวอื่นข่อยบ่ฮับได้แม่นบ่สิเอาโทษเอานี่นั่น เว้ากันน้องเฮาหมู่เตือแล้วจักน้อยเพิ่นว่าในนั้นได้ในนี้บ่ข่อยบ่ฮับ หรือว่าลามไปแนวอื่นก็บ่ข่อยบ่เอาโลดหรือว่าหยังก็เว้าโลด สิเอาโทษกับข่อยข่อยบ่ฮับโลด จะมีความเว้าหยังแล้วก็มาเว้านำข่อยเพิ่น ให้ข่อยลงไปข่อยบ่ไปข่อยบ่ไปเว้า เอาเมียนั่นมาฮอดมาเว้าข่อยอยู่พี่แล้วข่อยสิเมือหึ ข่อยก็มาเห็นแล้วเมียข่อยปีนปับปับปับไปฮอดแล้วมันก็เว้านำใหม่แล้ว
ปีนไวเนาะ
แล้ว เจ้ามาเชียร์ให้ข่อยชัดที่ว่าแนวคาดข้างจังซั่นที่น่ะโอ้ย พี่บ้าเพียงเสียเงินตั้ง หลายล้านเท่าได้เพื่อสิฮอดเราน่ะ บ่เอาเมียนชื่อไก่กินดีกว่า
เอาแล้วตูจาน
อันนี้แม่
โอ้ซื้อได้ไก่ลายอยู่ตูจาน
เอาแล้วข่อยไปชุดนั้นหมอ
ไก่เป็นร้อย
หมอพลานบ่ได้พาข่อยขึ้นไปทั้งแถวเมืองน้อง แถวเมืองน้องนี่ผู้ชาวนั่น
ฮอนเมืองสดอันนี้ฮอตเชโปนนี่ก็พอแห้งแล้วนะผู้สาวฮะ
ข่อยไปฮอดเชโปนมื้อนั้น นอนเพียงข่อยนอนอยู่ในเฮือนเท่านั้น
แถวเชโปนนี่ก็มี
อัน บ่แม่นข่อยไปเล่นเช้าผู้ชาวมาเล่นน้ำข่อย
ป๊าด
มาก็ได้ อายุ60 50 นอน
อ่อนเลย
นั่งอยู่ในใต้ตีนนี่นั่น ลุกมาเบิ่ง
ให้เลือก
โอ้ของคนทางนั้นมันบ่มีเพศมีชงเลยเนาะมันบ่คือเฮาใด เท่าก็มีทางเฮาเนี่ย50 60ก็ยังมีสีอยู่ นั่นน่ะเหี่ยวมันอยู่มายาวผมก็บ่ได้ย่อมบ่ได้หยัง
เอาก็คักอาบน้ำยังบ่มีสบู่ไปว่าง่าย
บ่แล้ว
ข้างในพุ่น
ชิบสปอบเหรอ
อัน เจ้ามา
เอาอยู่แถวเลยเข้าไปลึกๆจะมาชุดอันนะฮะ
จะไปเอาเมียบ่ว่า
อยู่ภูเขาฮะ อาบน้ำบ่ใช่สบู่ก็มีเลย
เอาเมียใช้ค่อยว่า
บ่พ่อใหญ่
เจ้าว่าเจ้า
สบู่ธรรมชาติ
ผมก็เห็น
ไปเอาเมีย
หมดแล้ว
เป็นชึกอยู่ว่าผมกับ
ก็มี
เอาแล้ว
ขาวๆ
ธรรมชาติของเขา
สำคัญแล้วกับคนที่เฮาเข้าไปป่า อันนั้นนอน
พ่อใหญ่ที่บ่ตื่นบ่ใช่พ่อใหญ่
ดอกเงาดอกเรา ตกใส่ตะเวนพวกยังอยู่นะ
บ่
เว้านั่นจังเขาจะว่าโอ้มาหากับแม่นก้อยว่าบ่แม่นอันนั้นเด้อลานเถื่อมีผู้มักหามาทานให้เขา
อื
อ่ะข่อยก็บ่มีผัว
ม
ถ้ามีผู้เอาข่อยก็สิเอาอยู่
น่า
เออเขาว่าฉันเนาะคนละเทิงเนาะ
น่า
เจ้า ก็เว้าหยอกเขาเลยเนาะเอาเจ้าสิเมื่อนำข่อยได้บ่
เออ อืม
น่าจะว่าฉันนะ
ก็เมื่อแล้วเว้าถูกต้องกัน
เออ
อืม
สิยากยังข่อยก็ดีข่อยก็อยากได้ผัว
พ่อใหญ่สิเอาบ่นะฮะพ่อใหญ่จะฮะ
แท้ บ่แล้ว ไปสิไปเอาได้
อันผู้ดอกเหล้าจึงติดหัวอยู่ไหน
หัว ผมงอกเบิดหัวแล้วเดี๋ยวมึงหน้าเหี่ยวปานนานพี่ชัง
หน้าแบง
เฮ้ย เว้าหยอกเขาเลยยาพอเชิญช่างก็เมื่อขาไก่ชื่อไก่มาต้มกินนะฮะแล้วเขาก็กินต้มไก่
เออพ่อใหญ่บ่หยอกสิเนาะ อืม
เมื่อเช้ามาอีกเลย
ไม่
เมื่อใดเจ้าสิเมื่อแล้วเมื่อใดสิไปขอ
อื
ได้บัดนี่
ม
พูดแล้วข้อยก็เมื่อถามเอ้ยถามน้องก่อนเดี๋ยวนี้ข้อยก็มากับท่านได้บอกเขาเมื่อใดข้อยสิมาขอมาเอาเจ้าข้อยก็สิเอาเอ้ยเอาน้องมา
คิดก่อนเด้
มันจึงเอาเป็นแล้วว่าผู้เดียวข้อยสิเอาได้บ่แล้วเถื่อข้อยมาตัวเจ้าเด้ เมื่อฮอดเฮือนข้อยเมียเต็มอยู่เฮือนนั่น เจ้าเช่นไหนวะ
อืม
อืม
แท้ข้อยก็บ่มีดอกข้อยเอาตัวนี้มาทับถมเด้
อืมบ่มักเนาะ
มันบ่มักเขาแล้วนั่น
อืม
อืม
ไปเฮือนนั่นน่ะข้อยสิเอาได้ไอ้นั่นนั่นอายุ ชาวปลาย แล้วบ่ทันเอาผัวจักเทื่อคนผู้ไทยดอก
โอ้ยมวนนะผู้ไทยเนาะ
ตกลงบัด ตกลงเว้ากันนี่เราก็นั่งคือบ่แหล่นี่ แล้วก็ไอ้น้องเราก็เต็มเฮือนไดฮอดแนวโฮม
อืม
ฮอดใช้มาเว้านั่น มื้ออื่นนี่มื้อเช้านี่สิขอ แล้วเว้ากันหันหลายบ่ได้มื้อเช้าสิเอาที่เว้าเรื่องค่าดองนี่ คำบาทหนึ่ง แล้วก็งัว2โตเงิน30ล้าน แบ่งครึ่งกันเบิด
อืม
30ล้านน่ะก็แบ่ง15ล้านคำบาทหนึ่งน่ะก็2ฉลึงงัว2โตน่ะก็ตัวหนึ่ง ตกลงข่อยว่า ข่อยขอแล้ว ตกลงแล้วข่อยจ่ายเงินให้ยังไงข่อยเอาเมื่อโลดได้ ฮอดมื้องามยามนี้จังมันขึ้นมากินดอง
เออ
ค่างัวหลายปานใดเท่านั้นข่อยให้ ค่าคำข่อยก็มีอยู่ในถุงนี่
อืม
อันค่าหยังค่าดองเท่านั้นข่อยจ่ายให้แล้วข่อยเอาเมื่อแล้วได้มื้อนี่มันยังได้มื้อนะขอบ่เช่ามาว่านี่นะ
อืม
เขาก็ลงไปเว้ากันเอื้อยเขาบัดนี้พ่อเขาอยู่ตลาดข่อยก็นอนตรงเฮือนของมื้อนั้นฝนตกลินเดือน10
โอ้
จักน้อยพ่อขึ้นมาแล้วโอ้ลูกคนนะลูก ลูกนี่ข่อยว่า ลูกขึ้นมาแล้ว เมียเจ้าน่ะเว้าแนวใหม่เลยได้ว่าซั่นนี่เว้าแนวใด
ผู้ใด
เล่าให้เช่งเบิดเงิน30ล้านก็ทอกเบิดคำบาทนึงก็ทอกเบิดงัวช่องโตเบิด เอาเมื่อแหละค่ะถือว่าพิษของต้องเทียง เลี้ยวกันบ่คักบ่แน่มาโลดบ่ได้ต้องเอาหยัง พระเจ้าชีเว้าเมียนว่าเมียนี้ จากเทียเท่านั้น เจ้าป้าเมียเทียเท่านั้นก็ว่าบ่บอกค่อยเอาบ่ได้จำนั้นแหละขอยา บ่เชียบ่ได้ งัวช่วงตัวให้เอาไปให้เบิด
โย
ครับบัดหนึ่งเอาไปให้เบิด
อืม
เอา เงิน30 ล้านให้เบิด
บ่ไหวเด้อนี่เนาะ
อืม
บ่ได้คาดบ่ได้หยังเนี่ยโย่
อืม
ข่อยบ่เอาก็แบบบ้านพักนี่แหละนี่ไปหาหมอชัยนี่ก็แนวเดียวกันกับนี่แหละ
มันทันนี่แหละ
อืม
อันนั้นอันนี้แห้งแต่ละเชงเบิดแล้วแหละคำบ้านหนึ่งก็ไม่อันเขาชองเจริญก็ไม่เท่าชะทงเนี่ย
อืม
เงิน30 ล้านก็ใช้ทงอัน15 ล้านก็ใช้ทงแหละ
โอ้
แบ่ก็ชื่อมากินแล้วแบ่น่ะก็ดีล้านหนึ่งชื่อแบ่
โอ้ปาดคอเรียบร้อยเนาะ
ในเฮือนนั้น
จนกิน
ผู้ชาวนั่น
อืม
เชียคาแนวโฮมเชียคาพ่อบ้าน3,320,000 ก็เชียแหละ
อืม
บ้านนี้จังว่า เลิกกันแหละเขาก็บ่ชงอีกเงินนั่นค่าพ่อบ้านค่านั่นน่ะจำกันก็เอาเงินไปให้พ่อบ้านชื่อแบ่ให้เขากิน
อืม
ข้อยก็ลงมาไล่เฉลี่ยเชียค่าเชียข่อยนั่นเฉพาะชาวผู้นั้นพุทธเบิด5,800,000
อ๋อตู้
อืม
มันค่อยพอ
บ่หาล้าน
มาไล่อันชิ้นเปลืองไปมานั่นทิศอ่องมันถามทิศอ่องรถก็ได้บ่แม่นคนสิเว้าอันนั้นหรอกทิศอ่องมันบ่แล้วก็บอกใช้กับเชี่ยวมันบ่ชี้คนมันบ่
อืม
ค่านั่นค่านี่นั่นมาไล่เบิดไล่ก็พอดีไล่พอดีเบิด8 ล้าน
อ๋อตก8 ล้านพู
8 ล้านกีบ
เมียก็บ่ได้อีช้ำเนาะ
เมียก็บ่ได้
โอ้ตายตาย
เฮ้ยงานเนี้ย51
ฉันนะ
เอาครับ
พอจังว่าโอ้ย
ไป 53
มันชาติคอยไป
ประมาณนั้น
พี่ไปละล่านะ อย่าไปล่าก็ไปซะมันคาดเชีย
อืม ผู้เมียผู้ที่เท่าไรฮะพ่อใหญ่ผู้นา
เอาบ่เลยมันเมียแล้วคงบ่ทันเอา
เออถ้าได้เป็นเมียเนาะ
ท่านได้เอาเมียท่านได้เอาเมีย
คันว่าคันเอาน่ะก็เป็นผู้ที่14คือแท้นั่น
เออ
มีตู้โฮมหมู่เจ้านี่แหละ พอจังว่าย่าผู้นั้นล่ะขึ้นเชฟปูนขึ้นเชฟปูนบ่ได้แหละอยู่วันเชกองเนาะผู้เจ้าโทรมาใช้ข่อยลงมาโลดเราอะข่อยอยู่น้ำ ป้าน้ำลุงผู้เดียวข่อย
อืม
พ่อแม่ข่อยก็ตายบ่แล้ว คันเจ้ามาแต่งข่อย100 ล้าน200 ล้านก็บ่ได้เสียดอก
อื
พอจะออกว่า
อืม
ม
เสียข่อยนับเงินให้ข่อยข่อยก็ใช้ธงนี้เมื่ออยู่น้ำเจ้าผู้คือเก่า
อืม
บัดตู้โฮมนี่ก็โทรมาเจ้ามาแว่โลด มาเบิ่งซะก่อนคันเบิ่งซื่อๆนี่ข่อยบ่ไปได
อ๋อ
คันว่าตกลงสิเอาแหละข่อยจังสิไปตกลงเอาข่อยลงไปแล้วเว้าแนวใหม่เด้เห็นบ่หั่น
อืม
ข่อยคิดอีดูเรามาผู้เดียวคงบ่จะปล่อยเราเมื่อผู้เดียว ได้อีในโฮมนี่เว้านี่พอจังโอ้ยจะมันชาติลิ้นอยู่ในปากปีนได้ปีนไปปีนมา มาอยู่น้ำข่อยนี่ก็ฮอดเดือนชามเนาะข่อยลงไปบัดนี้ ลงไปข่อยก็บ่มีเงินมีเงินอยู่ อัน เงินกีบนี่10 ล้าน เงินบาทนี่10,000อยู่ในธงข่อยนี่ลงไปแล้วบัดนี้ล่ะ ลาวว่าเดี๋ยวนี้หั่น ข่อยว่าข่อยบ่มีเงิน
นี่นะ
ทอดเจ้าข่อยขอทอด
ส่งให้
10,000ซะก่อนเดือนนี้นะ
ส่งให้เรา
เออ
โอ้ที่ว่าถ่ายลง
ก็ไปชื่อปลาตลาด
TikTok TikTok นะอย่าไปเฮ็ดดิ
300,000 มาแล้วก็มากินนานแล้วก็เฒ่าแก่แนวโฮมกัน
อย่าไปตู้ไผ
TikTok
ลงมันถอกมันถึกกัน
ส่งไปเดี๋ยวนั้นนะ
ข่อยบ่มีเงินมาฮอดพี่แล้วข่อยเว้ากันกับเมียนี่
ส่งไปเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวนี้ข่อยบ่มีเงินเฮ็ดอะไรข่อยสิขอให้เจ้างัวตัวหนึง
อย่าเฮ็ดไปตัวที่นะ มันสิฆ่าตัวเองนะ
กับสิเช็ดนานี่ให้เจ้าชวนหนึงผูกแขนให้เจ้า
ถ่ายส่งไปเดี๋ยวนั้น
เจ้าสิเอาบ่เอาก็เอา
บ่ลาว
บัดเว้าไปเว้ามาข่อยบ่เอาหยังดอกคือวันที่แล้วนี่บ่
บ่ลาวบ่ลาว
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดไปดูที่เว้าอยู่นี่แล้วก็พอจบ
เอาหยัง เมื่อนี่คือบ่เจ้าเว้า นี่แหละเด้ เขาเบาแพทย์นี่
โอ้เราบอกว่าชงมาให้แน่
เขาจะยินคือเจ้านี่บ่เอาหยังต่างคนละต่างไป
พี่ผ้า มาแล้วเนาะพ่อเพชร
อืม
สิเว้าได้หลายฉัน
ส่งเขาอีก
อย่างชี้ดอกข่อยจังว่าโอ้ชัดข่อยฆ่านำเมียปีนหน้าปีนหลังอยู่ เมื่อมาทำบิดนั่นคันข่อยสิเมื่อข่อยสิไปใช้มาใช้ข่อยก็สิเว้าตกแตกให้มันแล้วซะก่อนข่อยจังสิเมื่อคันเมื่อก็ดี
อืม
บัดมาแล้วความใดก็เขาไปหาพ่อบ้านเนาะช่องเถื่อเขาไปกับบ่พ่อเราไปหากินดองอยู่บนอื่นพุ่นเดือนนี้ออกใหม่น่ะ
อืม
เถื่อไปอีกน้ำหลังนี่เราอยู่พุ่นเชพุ่น แล้วก็บ่ได้เว้าบัด เราเมื่อฮอดแล้วเราอ่ะข่อยกับพ่อบ้านเว้ากันเบิดเลยเฒ่าฮอดเฒ่าแก่แนวโฮมผู้บ้านจันจ่า เราเว้านั่น
อื
น่ะ
ม
เว้ากับผู้ใดข่อยไปถามผู้บ้านนั่นบ่ได้เห็นฮอดหน้าเมียเจ้า
อ่า
นี่ เราหากว่าเวลาเราเว้านั่นหากข่อยก็บ่ว่าคันว่าเราลบเหล่าเต่ามาน่ะมาเว้ากันอยู่พี่นั่นข่อยเอา แล้วเราก็บ่มาเว้าให้ข่อยลงไปเว้าพุ่นจักสิไปไปแล้วเราปีนความเว้านั่นนั่นนี่ โยจำกันแล้วอันกับใบตองตกข้างฉลาม ปิวเพิ่งอยู่หั่นแหละ บ่ไปนั่นคันว่าเรามานั่นน่ะให้ข่อยเช็ดให้งัวบ่นาบ่ บันทึกกันอยู่พี่นั่นให้พ่อบ้านออกมาเฮ็ดข่อยสิเช็ดให้แล้ว เช็ดกันโลด จำทองนั่นทองนั่นไปหั่นไปหั่น ให้พ่อบ้านว่าตอนนี้ไปหั่นของเจ้าการมานี่ละห้องเราคันถ้าว่าเราปะห้างช่างนี้เจ้าเอา ถ้าว่าเรา ว่าเพิ่นให้ชินลมหายใจเนาะบ่เห็นเราแหละเราก็ขายเอาหน้าชนนี่เนาะเจ้าจะขายเจ้าจะอยู่นี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาอยู่นี่ก็แล้วแต่ทองหนึงเขาสิให้ลูกข่อยแหละเขาสิเอารถออกมาให้ข่อยกับเงินแหละ อีที่คำน่ะมันบ่ให้ไผ
อืม
ตะกี้อีแก้วนี่ อีแก้วนั่น
อืม
เดือนห้าออกมานี่เชื่อเอามาให้รถนั่น
อืม
อีแก้วนั่นกับเงินล้านนั่นน่ะบัดนี้ลูกนี่ถ้าว่าผู้อื่นเอาอีแก้วบ่เอานั่นไผเอานั่น
อืม
ไผเบาแหล่บ่มานั่นนี่นะอย่างงี้น้ำข่อยน่ะหรือไผ ว่ามื้อนั้นน่ะ
ว่าอยู่เด้อลืมเลยครับก็ได้
เอาเว้าอันนี้คำโทรมาว่ามันบ่ให้ไผนั่นบักแอเว้าว่าที่เอาอันเด้
อืม
มันก็เห็นคือกันออกนี่ฮะเจ้าหั่นแหละมามื้อนั้น
แม่นบ่
แม่น
อืม
และลูกข่อยน่ะบ่ให้ไผมันสิเอาถ้าว่าผู้อื่นเอานั่นมันสิตัดคือบักแอว่าสิเอานั่น มันสิตัดบ่ให้เป็นพี่เป็นน้องกันนะมันสิเอานานี่นั่น สี่คนน่ะเขาสิออกกันนั่นลูกข่อยผู้นึงนี่หลานนั่น ลูกข่อยชองนะหลานชองสิออกรถกันเลยสิให้ลูกหล่าข่อยนี่ หมอนี่ให้หาให้หมอนี่หาเงินส่งเขา บ่เขาบ่ให้คนอื่นนะเขาสิ ของหมอนี่นั่นมื้อใดมันก็คล้องแล้วเอานาข่อยนี่ ถ้าบ่เห็นข่อยอันตัวอันพูดอยู่น้ำข่อยนี่ก็ไผสิได้ก็บ่แม่นบัก
อืม
มาเอาเครื่องนี้ไปนั่น
อืม
ผู้อื่นเอาบ่ได้แล้วบัดนี้หน้าพ่อมันว่า
อืม
เมื่อเวลาก็ใดก็แม่นมันนั่นเป็นผู้เบิ่งแยงกับข่อยนั่น มันก็ได้แหละคือเก่าหั่นแหละ ยังมากะพูดกันข่อยอัน แบ่งให้เมียน่ะก็ข่อยเช่นเนี่ยก็เมียสิเอาตัวนั้นน่ะ
อืม
นี่นะข่อยก็สิแบ่งให้อยู่เพราะว่าเป็นฮีตเป็นของเนาะ บ่แม่นว่าใครสิให้เขามาอยู่นำโตซื่อๆนะ ให้มันมีฮีตมีของผูกคอต่อแขนให้เขา
โอ้ยบ่มีไผกินเนาะ เก็บเอาไง
ฮะ
เก็บบ่มีคนกิน
อย่า
เก็บไว้เนาะ
เก็บแม่น ในนั้นนะข่อยจังว่า
เก็บไว้ในใช้ของกินนี่ได้จ้ะ
ในใดก็ตามอ่ะขอบมุกขอบใจนำ ผู้เฮ็ดผู้อันนี้แหละเช่นใด
อืมเพิ่นตำหุ่งบ่เพิ่นน่ะฝีมือเพิ่นบ่
เพิ่นแล้วตำหุง
ตามเพิ่นกินบ่มีผู้
อ๋อแซ่บเด้อ
แต่กับข้าว
เฮ็ดกินแล้วก็เลยมาตามให้
นะ
สู่กินเนาะ
ข่อยจังว่าเว้าหยังก็ยังบ่แล้วบ่ลืมเว้าความเก่าเล่าคืนหลังบ่แม่น
เพิ่นเด้อ เดี๋ยวจะเก็บไว้ใน
เว้าลำก็แล้วลำอีกเว้าแล้วเว้าอีกนี่ข่อยก็บ่แล้วบ่ทั่วข่อยก็คิดฮอดอยู่เมียเนาะ
อืม
เมียบ่อยู่บ่เอาข่อยคือเดี๋ยวนี้แล้วล่ะโทรมาบ่เอาหยัง
อืม อืม
ต่างคนและต่างไป แล้วแต่ต่างคนและต่างไปต่างคนและต่างอยู่แล้วก็แล้วข่อยนั้น ข่อยเว้าอยู่แต่มื้อนี้มื้ออื่นนี่มื้อฮื้อนี่มัน ข่อยไปโลด
โอ้
บ่มีก็ข่อยหาคนผู้ใดผู้หนึ่งไปนำข่อยขึ้นเมืองเทโปนเมืองนองพุ่น ข่อยเว้าชื่อนี่แหละ ข่อยสิไปโลด บ่หลายความ ข่อยบ่อยู่ได้ข่อยสิให้หลานนี่มาเบิ่งมันไก่เบิ่งนาข่อยนี่ ให้แล้วเบิ่งครอบครัวข่อยนะข่อยบอกว่าเท่านั้นคืนเด้อเท่านี้คืนแล้วข่อยจักสิมานี่นะ
ตูจาน ลงตารางเป็นได
ลงก็ลงแหละ
ไป
แล้วทั่วแหละไปลงตารางพุ่นละ
อืม
ไปก็ดีมันยากดอก
แม่นลงไป นั่นอยู่ตารางเนาะมันจะเป็นเนาะ
มีหยังก็
อืม
มันกว้างเนาะ
แม่มันกว้างเด้เอาจังคุยจัง
มันกว้างมันลงอยู่ตารางมันกว้าง
เอาลงตารางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
นั่น
เออ
ลง
จะหน่อยเถียงลั่นฮักกวบแล้วคือตอนนั้นน่ะบ่แห้งอีกเนาะ
แม
อืม่
นน้องไผ
มันหนักบ่จอยเด้
อืม
ตอนนั้นยังว่า
นั่นแหละลงตารางพุ่นละ
พากันตกใจบ่แม่นง่าย
ไป
บ่แม่นข่อยว่าโอ้ฉันดิ้นฉันโดด
นึกว่าเสียงเวียงเนาะ
แม่นไปไปลง
ไล่ลูกไล่เมียหนีบ่ เมียบ่ชมหมดชมมอแล้วอยู่นำข่อย คือข่อยไปเบิ่ง
สาวปูเป้เขาได้สาวปูเป้
เผื่อพี่น้อง
ไพ่เลยได้เท่านั้น
เดินมาเลย
นี่สาว
ย่างมาเลยตัวก่อนนี่
เช้านี่เขาเห็นอยู่
เบิ่งไพ่กับอันนี้เขาว่าโอ้ยบ่มั่นใจกับเจ้าเด้เขาว่า
ชื่อในไหนว่าเขาจะได้ เจ้าไปถ่ายหน่อย
กับแม่ตู้โฮมนี่เขาว่าได้
บอกเขาแม่สูไปถ่ายคลิปของพ่อแม่สว่าง
บ่แลแม่นความ
บอของเจ้าเอง
เขาก็ขี้เถิงเขาเบิ่งไพ่
คอยถามแล้วเราว่าผมมีแต่เจ้า
เขาทิ่มหมอกไพ่
เรา
นี่เราเขาว่า
ส่งไลน์มาไลน์
อืม
เบื้องหนึ่งอยากคือศัตรูเขาว่า
รูปเจ้าให้ใน
คันว่าเจ้าเป็นก็เป็นได้เขาว่า
นี่เด้นี่เช้านี่
อื
เรื่องอันเฮือนกับผู้นี้
พอได้เลยเขา
ม
คันถ้าว่าบ่เป็นก็
ไปแต่เช้านี่
อันนั้นเติบ
แล้วอย่าได้ห่างกันเนาะเขาบ่เป็นกันเนาะ
เอาไปจักแล้วอยู่ในช่องเจ้าก็เห็นอยู่
นั่นแหละคอยจังว่าโอ้
อืม
คอยเอารูปซื่อๆ
ยจักคิดอะไร
นั่นแหละแล้วไปช่วง
แต่ประชาชนค้า
นั่งว่าเออ
เช้าน่ะสิเข้ากล้องนะบ่เช้าน่ะบ่
ฮะ
เออนึกว่าสิเข้ากล้องนำจะดอก
สาวผู้ไทย
เขา
อืม
สาวผู้ไทยคุณบึ้ง
ขึ้น
สาวผู้ไทยขุดบึ้ง
ชั้นดอกบ่แม่นว่าค่อยนั่นดอก
อืมเอา
ค่อยว่า
ไปนั่งเห็นข้าง
อันเนี่ยหลานเอ้ยว่าเบิ่งให้ค่อยแหน่ว่า
อื
อันเมียค่อยผู้นี้มันสิเป็นเฮือนบ่กับค่อย
ม
ท้ายแม่เจ้าท้าย
เป็นอยู่เขาว่าคันว่าอดออมเอากันนั่นเว้าหยังก็บ่ว่ากันนั่นใดนั่นใดนั่นสิเป็นเขาว่า
อ
โอดได้เสียตัวจานืเอ้ยยังสิได้กันยัง
ม
โย
อยู่น้ำกัน
คนอยู่นำกันมันก็
สิบ่อดอีหลีนี่
มีลาย
จะอดจะบ่อดเลยเนาะ
มีแต่ว่าบ่มี
บัดเว้าก็เว้าไปนำนั่นแหละแม่นบ่
โอ
บ่แม่นว่าสิไปอันนั่นกันดอก
้
แล้วมันเป็น
ค่อยหาลายเจ้าจักเลยใช้เจ้าหลบของค่อยออก
ดังนี้แหละมันก็เฮ็ดได้ซั่น
แบบเต็ม
เว้าหยังก็บ่ได้
ทักมา
เว้าหยังก็บ่ พังแหละก็เบิดแล้วเฮ็ดได้ซั่นเฮาก็
อื ม
ค่อยบ่เห็นเจ้าทักมา
บ่แม่น คือข่อยเว้าแหละ
ค่อยบ่ได้แชทแต่มันหลบ
หมู่เจ้าก็สิอย่างนี้ว่าเอาเมียบัดนี้เอาสุดท้าย
น่ะ
เอามันลงมันหลายคน
บัดนี้ละมันบ่สุดท้ายกับข่อยนี่
เนาะ
ก็ย้อนหยังก็ย้อนว่าที่แล้วนี่ บ่แม่นว่านั่นดอก
โอ้
มันบ่เป็นสุดท้ายแล้วแม่นบ่แหละ
ตั้งใหม่พ่อใหญ่เอ้ยตั้งใจใหม่บัดนี้เอาผู้ใหม่
อันนั้นแหละข่อยจะว่าตั้งใจ
ผู้นี้บ่แม่นก็เอาผู้ใหม่อีก
ในใดก็อย่า มีแต่หาใหม่เท่านั้นแหละ
อืม
บ่หาได้หมู่บ่มา
แม่นแล้ว
สิไปอยู่คนเดียวนี่ข่อยบ่อยู่ได้ไผสิเฮ็ดหม้อแกงแลง่ายข่อย
คอยงัวอีกเนาะ
เวลา ไปหันมานี่ป้าเฮือนป้านาคือว่าแล้วเนาะคันสิไปจ้างคนมา เทื่อแสนเทื่อ2
เออ
แสน มาเบิ่งนาเบิ่งเฮือนเมียเฮาน่ะใครแน่เนาะ เมีย
เมียตัวเองเนาะ
กับผัวนั่นในไหนกะเบิ่งไปหั่นแหละเฮ็ดหยังก็ดี
อืม
อันนี้โลดโอ้ย เช่นเราบ่จักอยู่นำข่อยเบิ่งนั่นนะก็บ่ติบ่ทานหยังดอก
อืม
คันว่าเอาพื้นไปเนาะ ไปเชโนบ่ไปหันไปนี่ข่อยก็ชวนไปอยู่ไปนำเราว่า เราญาติ
ย่านหยังน่ะเนาะ
ขี่รถไปนั่นญาติรถเขาต่ำเขาโค้มหนา
เออ
เราญาติในนั่นดอก เราบ่เชื่อมันกับข่อยผู้ขี่รถขับรถนี่ เราก็บ่ได้ชูไปนำไปเทื่อนึงสองเทื่อบ่ไปแต่เรามานี่ไปเชโนนำเนาะ
อืม
ไปหันแล้วเราก็บ่ได้ชูไปนำเนาะ
เราย่านพ่อใหญ่ครึ่งบ่แพ้บ่จังซั่นบ่
ยันข่อยครึ่งบ่แพ้แล้วบัด
โอ้ยบาบุญเราคนบักใหญ่หนึง
เอาแล้ว
เออ
70 โล
ฮะ
จังไงบ่ใหญ่แล้วไปน้ำประตูชกรถจนหัก
นั่น
เนาะประตู
ชกรถจนหักเบื้องหนึ่ง
จากชั้นไหน
จนได้ไปถ่าย300,000 กว่าพุ่น
ค่อยเอารูปซื่อ
แถว นี่มันมีแต่ทงไห่ทงหน้าเนาะนี่ดอกดินทรายเนาะทางกันดารกันน่ะ
มาตั้งแต่พุ่นได้มือมันชกหัก
มาได้ใช่น่ะ
มาตั้งแต่หัวเมืองมาไปเอาหมาน้อยนี่
โอ้เอ้า
ไปเอาหมาน้อยนี่
โอ้แบบมาน้อยบ่มันกิน
มาฮอดนักกระชอชกหักปุ๊บโลดนี่
เออ
ทำได้ฉันชกใหม่ๆหักขาดปุดนี่ พอจนได้ไปใช้ใหม่จักนักจะแล้วมันตีงแล้วมันหักเบื้องหนึ่ง โอ้จังว่ามาฮอดบ้านนักกระชอเขาผูกไข่เบื้องมันหักนั่นจึงได้มาฮอดเถียงนาพี่ โอ้ค่อยก็ดี
รถ
จักนักจักเบาเลยเราน่ะ
ทำใดเนาะ
70 โล
อืม
จังว่าสิเว้าได้จังได้ใช้มัน
พ่อใหญ่ขี่แล่นไวเพิ่นบ่จักพ่อใหญ่ต้นคุ้ม
มันสิไว้ได้บ่เจ้าบ่เคยไปบ้าน
นี่ได้เช้า
แถวบ้านอลันบ้านอันนี้คำเฒ่าดงงอนนี่
เออ
คุมเพียงพี่ก็มี
แม่น
ว่าพื้นบางหินชำทบเข้าชำหัวนั่นแม่นบ่ต้นตุบตับตุบตับ
แม่นแล้วพ่อใหญ่
มันเล็กบ่ได้
ตีนกาหัวมื้อนั้นน่ะบ่แม่นช่วยกับลาวดอก ตีนรถกาหัวบัดนี้ชกกาหักเป็นน้ำเอาหมามานั่นช่วยอีหลีเอาหมาขี่รถนี่เด้อ มาช่องโตอันนี้นะ
โตเนาะ
มาเจ้าบ่ให้นั่นก็ตาย
ตายซ้ำพ่อใหญ่
ตายเบิดสอง
ตายเบิดสองบัดเดียว
อันได้หมาอันคอยตีว่านนี่ตายอยู่ภาคหัวไปก็ยังบ่ได้พังจังนั้นตอนแรกคอยสิหุบเพื่องไปใช้สิจูด
ได้เห็นยัง
หมา
เป็นยัง
เอ้าคอยตี
ตีเห็นยัง
มันมาคบมาน้อยคนนี้
มาเป็นว่า
งมคอยว่ามาว่อบ่ยัง
โอ้
แล้วแต่คอยไล่ไปนี่ก็ยังค้างเดวมาใช่คอยโย
จังว่ามันบ่เคยเห็นมันมาแต่บนอื่นมาจาก
มาจากบนอื่นนั่นแหล้วหากจากมันมา
บ่เคยเห็นก็เลย
มาก็ช้ำกันนี่แหละกับมาคอย
นั่นแหละคอยได้เดียว
โอ้คอนคอยใส่มับพอดีตายอยู่นานโอลากเอาลากน้ำไหลชัง
โอ้พ่อใหญ่เนาะ
มาคบมาผูกไว้โยมมันก็ช้ำกันกับปัน ผูกคนไว้แล้วตีนั่นแหละ
เนาะ
ไปขอน้ำคนไปถ่าย
มันก็ทางตีแล้วเฮ้ย ไปจังโอ้ยเสียจังไดล่ะ คอยจังโทรให้เบาแลมาเอาในกว่าว่าไผกินหมาน่ะ โทรหลอกหลายบ่อนได้บ่มีไผเอาตายอยู่นั่นนี่
แม่น
แม่นมันไข่ยังลืมอยู่แล้วบ่อย่าเอามันน่ะ ไรจัง
บอกกับไฟกินบ่
บ่
ไปกินก็ไปเอาเผาเอานะแม่
กินบ่บ่พอแพทย์ กินบ่
กินยัง
กินหมา
บ่ได้
บ่กินมีทุกคนบ่กินมาจังได
เคยกินได้
ตีตายแล้ว
กินจะดอกสิไปเอามาเผาให้ใกล้ๆเรื่องมี
เป็นหยัง
เอามาคบมาข่อยนี่ข่อยไล่ตีตาย
จานคือตีเฮ็ดอุ่นแห้งแท้
โย มาผูกเวียนไปมาคบ
โอ้แท้เนาะ
ช่องเถื่อมาคบตะบินน่ะข่อยไล่ข่อยอยู่ถึงเออเย็ดแม่บ้างคบไปเพิ่งเติบได้อยู่10 นาทีมันก็งงเบิ่งว่ะ
มาไผตุจานน่ะ
บ่จัก
จังหน่อยผู้เจ้าเขาก็มาหาเจ้าแล้วนี่
ถือมากระทุนลงมากระทุนก็ฟาดใจโอ้เชไปแต่พี่แล้ว
ขอดห้ำอีก
ไปฮ้อนหันแล้วก็จับเอาไม้คัดหัวข่อยหันไล่น้ำลังคนก็ฮ้อนหันแล้ว
คำวันนี้เรียบร้อยเนาะ
แง้มมันจะคอยก็พาดปากคนแล้วก็เรียบล้มลงก็ใช้นำเลยก็หัวกระมอง แตกออกวันแน่มันไปชังอีกว่า ไล่ไปชัง